สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับ <coughs> ลุงอาร์ต Channel นะครับ วันนี้จะพาไปดูน้องงัวกันนะครับ น้องงัว น้องงัวตัวน้อยๆ ที่คุณลุงข้างบ้านเขาเลี้ยงไว้นะครับ นี่ครับ มีผู้พิทักษ์เต็มเลยนะครับ ผู้พิทักษ์น้องงัวครับ เอ๊ะ อะไรอย่าง ได้อย่าง แอวบ่ได้ นี่ครับ โอ้ งัวครับ เห็นไหมครับนี่ เอ๊ะ สามตัวครับ งัวนะครับ นี่ครับ งัวน้อย แล้วผมก็ใส่เสื้อแดงมาดูนะ นี่ วัวเมืองของเรานี่แหละครับ ตอนเอามาใหม่ๆ นี่ผอมเลยครับ เลี้ยงแบบบ้านๆ นะครับ ไม่มีโรงเรือน ไม่มีอะไร คือแกซื้อมาให้กินอาหาร แล้วก็พอได้ราคาก็ขายครับผม เลี้ยงง่ายๆ ครับ เดี๋ยวจะไปดูฟาง ไม่มีฟางนะครับ แกเน้นให้หญ้าครับ นี่ครับ ก็ตอนเย็นมาแกก็จะมาเก็บขี้นะครับ ตรงนู้นครับ ขี้ตรงนู้น นี่ครับ ฟาง รางหญ้าก็จะให้ง่ายๆ นะครับ มันก็ตื่น ค่อนข้างตื่นอยู่ แล้วก็แกก็มีแร่ด้วยนะครับ แร่ก้อน ไว้ให้วัวเลีย นี่ครับ คุ้นกันแล้วครับ เจ้าพิทักษ์งัวครับ หมาน้อยพิทักษ์งัว ขาว ขาว สวัสดี นี่ครับ เลี้ยงจนอ้วนนะครับ อันนี้ตอนแรกๆ เอามานี่ ซี่โครงนะครับ ตรงเนี้ย เห็นลึกเลย ลึกเลยนะครับเนี่ย โอ้ แกเลี้ยงดีเลย วัวของลุงแก จะไม่ได้เจาะสะดือนะครับ เฮ้ยไม่ใช่เจาะสะดือ เจาะจมูกครับ เราจะเอาเชือกคล้องคอเฉยๆ ก็สูงประมาณ ลักษณะของวัวนะครับสูงประมาณเมตร 25 เมตร 30นี่แหละครับ เป็นผู้ทั้งสองเลยนะครับ ก็ถ้าได้ราคาดีๆแกก็จะขายนะครับ ไม่มีอะไรมากครับพามาดูเล่นๆนะครับดูวัว ดูวัวครับดูวัว มันไม่คุ้นผมเลยครับวัว ไม่ใช่เจ้าของมันนะ บรรยากาศครับรอบๆไปแล้วนะ ไปแล้วเด้อหมาแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ